ครับสวัสดีครับ Pipat Wongwiwat นะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านป่าบุกนะครับจังหวัดลำพูน ก็มาดูการเตรียมการนะครับสายใยบุญจุลกฐินนะครับซึ่งจะจัดวันที่ 14 ถึง 15 พฤศจิกายนนะครับ ก็วันนี้มาดูการเตรียมการที่ set up นะครับพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่เราจะมาทอนะครับผ้าไตรจีวรนะครับถวายในงานจุลกฐินนะครับก็ สนใจนะครับเป็นภูมิปัญญานะครับมีเครื่องไม้เครื่องมือที่คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ติดตามนะครับเดี๋ยวก็คงจะให้ พี่ แนะนำนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อยากแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะชื่อโบราณเนตรผาบค่ะ
ครับ ก็ผมเห็นเมื่อกี้กำลังนั่งทำอะไรอยู่ทีนี้คิดว่ามันก็คงจะต้องมีขั้นตอนก่อนนะครับ
ค่ะขัดหลอด ใช่
จากที่เราไปเก็บดอกฝ้ายมานะครับเราจะต้องทำอะไรบ้างอยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เข้าใจนะครับแล้วก็ กระบวนการจนมาเป็นสุดท้ายเป็นหลอดด้ายที่จะไปเข้ากี่กระตุกนะครับ
ค่ะ
สมมติว่าผมเก็บดอกฝ้ายมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรานั่งก็ได้ครับผม
เก็บ ค่ะเก็บดอกฝ้ายมาแล้วก็เอามาอีด
ตรงนี้เรียกว่าอีดฝ้ายนะครับ
นี่แหละ อีดฝ้าย นี่แหละ
อีดฝ้ายเนี่ยถ้ามาดูใกล้ๆนะครับมันจะเป็นลักษณะเหมือนกับเครื่องกลที่มีไม้แกน2อันนะครับบิดสวนทางกันนะครับแล้วมันจะยังไงครับอีดเป็นภาษาเหนือเหรอครับ
อีดเป็นภาษาเหนือค่ะ
อีดเพื่ออะไรครับ
อีดให้มันเก็บ
เพราะเวลาเราเก็บดอกฝ้ายมามันจะมีเม็ดติดมาด้วย
เอาเม็ดออก อีดเอาเม็ดออก
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อแล้วก็หมุนอย่างนี้เนาะ นะครับอ๋อ
นี่แหละ
ไอเม็ดก็จะตกไปข้างหลัง
เม็ด ใช่แล้ว
แล้วก็ไอนี่ก็จะเป็นฝ้ายที่ไม่มีเม็ดแล้ว
ฝ้ายที่ไม่มีเม็ด
อ๋อฮะ ครับ
แล้วก็เอา มาอีกขั้นตอนหนึ่ง
จากอีดฝ้ายเราก็จะมาขั้นตอนที่2นะครับ
ใช่ เอามาตี
เอามาตีนะครับ ตี
นี่แหละเครื่องตี
ก็คือเราจะได้ปุยฝ้ายที่มันแยกเมล็ดแล้วมาเขาเรียกเขาผมเห็นเขามาใส่อะไรคล้ายๆเป็น ภาชนะไม้ไผ่อะใช่ไหมแล้วมาตี เวลาตีตีไงครับ
ตีอย่างนี้ ตีฝ้ายอย่างนี้
แล้วดอกฝ้ายมันอยู่ตรงไหน
ดอกฝ้ายมันก็ติดอยู่ตรงนี้
อ๋อ
ตีให้มัน
ครับ
นี่แหละ
อ๋อ ใช่ดีดแล้วคือผมว่าท่านผู้ชมยังนึกภาพไม่ออกว่าพอเราได้ดอกไอ้ฝ้ายมากองหนึ่งแล้วเนี่ยเราจะมาดีดยังไงฮะ
ดีด อย่างนี้
แล้วดอกฝ้ายมันอยู่ตรงไหนล่ะ
ดีดให้มัน หาย ดอกฝ้ายจะอยู่ตรงนี้แหละ
จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อยู่ติดอยู่กับ เส้นนี้แหละเส้นด้ายนี้แหละ
ครับ พอดีดแล้วมันก็จะฟู
ฟู
เหมือนกับไอ้อะไรอะ
เหมือนอย่างใช่แล้วเหมือนสายไหม
สายไหม น้ำมันหวฟูนิ่มเลยนะครับ แต่ยังไม่มีเส้น
ยังไม่มีเส้น
นะยังเป็นใยดอกฝ้ายอยู่
ใช่
นะครับขั้นตอนนี้เรียกว่า ดีดฝ้ายนะครับนี่ก็คือดีดใช้ก็คือการดีดนี่เองแล้วหลังจากนั้นเราจะมาขั้นตอนที่เท่าไหร่ครับ
ดีดฝ้าย กันเอามากิ๊กนี่แหละกิ๊กแล้ว
กิ๊ กฝ้ายแล้วมันจะเป็นเหมือนตัวหนอน
เป็นแอบใช่แล้วเป็นโม้นเป็นต้นนอน
อ๋อฮะอ๋อ นี่มันเริ่มรู้สึกว่ามันจะมีเป็นลักษณะเส้นใยแล้วแต่มันยังไม่เป็นเส้นได้นะครับ
เส้น ใช่แล้ว
นี่หลังจากกิ๊กแล้วก็จะได้ขั้นตอนนี้มานะครับ กิ๊กฝ้ายกับม้วนฝ้ายอันเดียวกันไหม
ใช่อันเดียวกัน
ชื่อเรียกได้ทั้งสองอัน
ชื่อเดียวกัน
นะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับ
เอามาปั่น
เดี๋ยวเอาตัวนั้นลงมาดูซิหลังจากเราได้ตรงนั้นมาแล้ว
อย่างนี้ ปั่นอย่างนี้แหละ เขาจะดึง อย่างนี้
ปิดไซโก้งมาแล้วเหรอเป็นเว้น ละ ปิดไซโก้งให้หน่อย
เดี๋ยวก็จะขึ้นนั่นดู
ปั่นเป็นเส้นนะ
พวกนี้เป็นอุปกรณ์ธรรมชาติหมดเลยนะครับเป็นไม้ไผ่อะไรที่มาดัดโค้งนะครับสมัยก่อนไม่ได้ม
ใช่ของสมัยก่อนสมัยปู่ย่าตายายแล้ว
ี ปู่ย่าตายายเลยนะฮะ
นี่
จากตรงนี้มันจะกลายเป็นเส้นแล้วเป็นเส้นได้แล้วนะครับ
นี่แหละ ได้แล้วนี่แหละ จะแบบมาเป็นอย่างนี้
แสดงว่าไอ้ปุยฝ้ายมันจะเป็นเส้นสั้นๆแต่หลังจากที่ผ่านกระบวนการตรงนี้เนี่ยเกลียวมันจะมัดกันออกมาเป็นรีดมาเป็นเส้นเนาะ
ใช่แล้ว มันจะเป็นเกลียวมันเป็นเกลียว นี่แหละ
แสดงว่าถ้ามันอาจจะมีรอยต่อใช่ไหมฮะถ้าเราไปดูขยายจริงๆแล้วมันจะมีรอยต่อของไอ้ปุยฝ้ายสั้นๆน่ะ แต่ดูเหมือนกับเป็นได้ แต่ดูแทบจะไม่เห็นรอยต่อเลยนะครับ
ไม่เห็น
หลังจากนั้นพอเราได้ก็จะได้มาเป็นเส้นฝ้ายอย่างนี้ละ
อย่างนี้
เส้นฝ้ายแบบนี้เลย
แล้วก็มาผัดเป็นหลอด
ไอ้ตรงนี้
เอามาใส่อันนี้แหละถ้ามันเต็ม ไส้อันนี้เขาเอามาทำอย่างนี้
ครับ ก็แสดงว่าแต่ละชุดก็ได้ความยาวอันหนึ่ง
ใช่
แล้วพอจะมาเป็นเส้นยาวกว่านี้เรามาต่อ
นี้ก็ได้หนึ่งโม้นเนี่ย
แล้วเรามาต่อยังไงฮะ
เอามาต่อ
ต่อตอนต่อตอนที่ทอน่ะ
ต่อด้วยอ๋อต่อตอนทอต่อตอนทอ
ใช่แล้ว
โอเคมาถึงขั้นตอนนี้
แล้วก็เอาไปเข้าหลอดละ
แล้ว เราก็จะได้ นี่ถ้าเทียบก็คล้ายๆกับเป็นที่ เหมือนหลอดได้อะเนาะคล้ายๆหลอดได้นะครับ
หลอดได้
ไปปั่นเป็นหลอดอีก
อ๋อแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปโชว์ตรงนู้นดีกว่าครับเราได้ตัวนี้ไปแล้วพี่ถือไปเลย นะครับ โอ้ทั้งคนสัมภาษณ์คนให้สัมภาษณ์ลุกกันไม่ค่อยขึ้นนะครับ <laughs> อันนี้ผัดหลอดเดี๋ยวเชิญนั่งข้างในเลยดีไหมครับผัดหลอด
ทำอย่างนี้แล้ว
ผมชอบตรงนี้มากเลยสวยมากเลย จากตัวนี้เนี่ย
จากตัวนี้
มาผัดหลอดนะครับ
เอามา มันจะเป็นวงอย่างนี้
หมายถึงถ้าเราแกะออกมา
แกะออกมา
มันก็จะเป็นวงอย่างนี้
เป็นวงแล้วก็เอามาเข้า
มาตัวนี้เรียกอะไรครับ
โกง เขาเรียกโกงโกงกว้าง
โกงคือไม่ซื่อสัตย์
โกงกว้าง
โกงกวาง
<laughs>
โกงกวาง อ๋อต้องมาเข้ายังไงฮะเนี่ยสมมติว่าม้วนนี้มาแล้วเข้ายังไง
เข้า เข้าอย่างเนี้ย
คล้องไป
เอาตรงคล้องอย่างเนี้ย
อ๋อฮะ
นี่แหละ อย่างนี้
อ๋อ แล้วก็ มาเข้า
มาเข้าหลอด
เป็นหลอด นี่ต้องมาดูใกล้ๆตรงนี้นิดนะครับมาดูหลอด
เข้าเป็นหลอดอันนี้เป็นโกง
อันนี้ก็โกงกัน
อันนี้โกงปั่น
อันนี้โกงปั่นอันนี้
ใช่ อันนี้โกงผัดโกงใส่ได้
โกงใส่ได้ อ๋ออันนี้มันเกี่ยวกันไหมฮะเกี่ยวเนื่องกันสองอันนี้
เกี่ยวกัน
แล้วสุดท้ายมาจบตรงนี้
มันเป็นคู่กัน จบตรงนี้
ได้ตัวนี้มา เป็นตัวนี้ครับ ก็เป็น
เป็นแก่นหลอดนี่แหละ
อันนี้เอาไปทอได้แล้ว
ไปทอได้แล้ว
เอาไปทอได้แล้วก็ไปเข้าที่ ตัวกี่นะครับตัวกี่ ตรงนี้ขั้นตอนนี้เรียกว่า ผัด
ผัดหลอด
หลอดนะครับเดี๋ยวพี่โชว์นิดนึง นะครับ เดี๋ยวลองโชว์ให้ดูนิดนึง เดี๋ยวประทานโทษนะครับ นิดนึง
ค่ะ
เดี๋ยวพี่อธิบายนั่งโชว์เลยครับ ครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนผัดหลอดนะครับ คำว่าผัดหลอดสุดท้ายก็จะได้แบบนี้แหละ นะครับ พี่อธิบายไปได้ด้วยครับกำลังทำอะไร
ค่ะตอนนี้ผัดหลอด
อันนี้เรียกโกง
นี่โกง
นะครับ โอ้
เส้นได้มันไม่ขาด นี่
อ๋อแสดงว่าแต่ละหลอดพอจะหมดมันก็จะเป็นรอยต่อก็ไปต่อตอนที่ขั้นตอนทอ
ใช่แล้ว
ถูกไหมครับ
ที่คนทอ
นี่คือทอพื้นๆเลยไม่มีลายถ้ามีลายก็คงจะยากกว่านี้นะครับคงจะต้องแยกสีแยกอะไรใช่ไหม
ไม่มีลาย แยกสีเขาทำเป็นสี
แล้วเวลาแยกสีเนี่ยเขาย้อมสีเขาย้อมที่ตัวได้เลยใช่ไหม
ใช่แล้วเขาย้
อ๋อเพราะว่าเหมือนเราทำจุลกฐินเนี่ยเรา
อมที่ เป็นสีเป็นสี
ทำจุลกฐินเนี่ยเราเป็นผ้าขาวแล้วไปย้อมสุดท้ายแต่ถ้าเรามีลายแพทเทิร์นต่างๆก็ต้องยากกว่านี้นะฮะ
<laughs>
โอ้หมุนตรงนี้หมุนติ้วเลย ต้องมาดูตรงนี้ใกล้ๆนิดนะครับว่ามันขึ้นขึ้นลงลงยังไง ขั้นตอนผัดหลอดนะครับท่านผู้ชมครับ
ตอนผัดหลอด ให้มาเสร็จตรงกลาง
แสดงว่าขั้นตอนการ ทอผ้าเนี่ยอุปกรณ์ตัวไหน ชำรุด ไม่ได้เลยนะครับ
ไม่ได้
จะต้องต่อเนื่องกันหมด โอเคครับก็เดี๋ยววันที่
เจ้า
14 นะครับ
14มาดู
15 พฤศจิกายนนะครับก็จะมีงาน สายใยบุญจุลกฐินนะครับที่ วัดบ้านป่าบุกนะครับตำบลป่าซาง
ตำบลแม่แรง
ตำบลแม่แรงอำเภอป่าซางนะครับจังหวัดลำพูน ก็จะเริ่มกระบวนการนะครับเหมือนถ้าเคยติดตามที่วัดภูเขาทองเนี่ยนะครับ สายใยบุญถิ่นแดนใต้นะครับทางนู้นเราก็จะเริ่มขั้นตอนจากการเก็บฝ้ายนะครับจาก แปลงฝ้ายนะครับแล้วก็ผ่านกระบวนการ 1 2 3 4 จนไปถึงขั้นตอน ทอนะครับ แล้วก็มีการตัดเย็บย้อมนะครับ จนเป็นผ้าจีวรซึ่งต้องเสร็จภายในเวลา 24 ชั่วโมงนะครับ ครับก็เดี๋ยวเรามาเจอกัน วันงานเลยนะครับ
วันงาน
วันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูเต็มรูปแบบกันจริงๆนะครับใน
มาเจอกัน <laughs> ใช่แล้ว
วันงานที่กำลังจะถึงนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับพี่สวัสดีครับ
ค่ะขอบค่ะ ช่างเขาจะมาครบ ถ้าวันที่14ใช่แล้ว ค่ะ
ขอบคุณครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
คนทอถ่ายไปแล้วเมื่อกี้เพิ่งเห็นเดี๋ยวเอามาต่อกัน